คุณผู้ชมครับขยับมาดูเรื่องของพนันออนไลน์ครับมีความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยปูพรมนะครับค้นหาอีกนะครับยังคงดำเนินการต่อเนื่องสำหรับคดีนี้คดีใหญ่แล้วก็มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไปกับบุคคลหลายบุคคลแล้วก็หลายเครือข่ายด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยบุกไปปูพรมค้นสามจุดครับทั้งในกรุงเทพมหานครและนนทบุรีไปทลายเครือข่ายครับเครือข่ายนี้คือเว็บพนันออนไลน์ SAIPAY69 เงินหมุนเวียนของเครือข่ายนี้นะครับเว็บนี้นะครับกว่าห้าสิบล้านบาทครับ ตำรวจ PCT หรือตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศกระจายกำลังเลยครับค้นในกรุงเทพเนี่ยสองจุดแล้วก็ที่นนทบุรีอีกหนึ่งจุดนะครับ ควบคุมตัวผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ที่ชื่อว่าสายเปย์หกเก้า ควบคุมตัวได้หกคนครับเป็นผู้ชายสี่เป็นผู้หญิงสองมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีทรัพย์สินอีกกว่าสิบห้าล้านบาททั้งหมดเจ้าหน้าที่ยึดมาตรวจสอบหมด จากการตรวจสอบครับพบว่าเว็บพนันนี้นะครับมีเงินหมุนเวียนกว่าห้าสิบล้านบาทเนี่ย ห้าสิบล้านบาทเนี่ยต่อเดือนนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญมีข้าราชการระดับสูงอยู่เบื้องหลังครับ
อืม
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลออกหมายจับต่อไป ส่วนกรณีของตำรวจสอท ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับกรณีมาเก๊าแปดแปดแปดหลังจากที่มีการนำตัวนักร้องแรปเปอร์แล้วก็พริตตี้สาวสองคนที่ปรากฏตัวในโฆษณาของมาเก๊าแปดแปดแปดมาเพื่อดำเนินคดีเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้ตำรวจสั่งฟ้องครับแรปเปอร์ฮะ นายอนุวัฒน์หรือนายเกียร์นักร้องแรปเปอร์ถูกสั่งฟ้องคนเดียวในข้อหาโฆษณาและชักชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นพนันออนไลน์โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ส่วนพริตตี้สาวอีกสองคน จากการตรวจสอบเนี่ยไม่พบหลักฐานครับ
ค่ะ
ไม่พบหลักฐานหมายถึงไม่พบหลักฐานที่เชื่อได้ว่าเกี่ยวข้องกับคดี
อืม
เกี่ยวข้องกับกับเว็บพนันออนไลน์โดยตรง
ครับ
ศาลแขวงดอนเมืองพิพากษาจำคุกกรณีของนักร้องแรปเปอร์เนี่ยหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ปรับ หนึ่งพัน บาทแต่โทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญาเป็นเวลาหนึ่งปีนะฮะ ส่วนความคืบหน้าเกี่ยวกับทุนจีนสีเทาแล้วก็มีข้าราชการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับล่าสุดฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านมอบหมายให้ผู้แทนเข้าไปแจ้งความที่สภ.เวฬุวันที่จังหวัดขอนแก่นครับไปดำเนินคดีกับพันตำรวจเอกชัยรัตน์รัตนาธรรมวัฒน์ เป็นรองผู้บังคับการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกับพวก รวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเก้าคนด้วยกันนะครับ เก้าคนนี้ถูกดำเนินคดีนะครับ ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์ นี่ครับแจ้งความไว้แล้วเพื่อดำเนินคดีที่ขอนแก่น และข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วพร้อมกับพวกซึ่งเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอีกอีกกลุ่มหนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดคนครับ
ค่ะ อื
อันนี้โดนในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ม อืม ค่ะ
นี่ฮะข้าราชการที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ตอนนี้ข้าราชการโดนโดยเฉพาะตำรวจนะ
ครับ
โดนกวาดล้างกันเยอะพอสมควรเลยทีเดียวเพราะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของพนันออนไลน์แบบนี้นะฮะ